สวัสดีครับพบกับลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ตื่นแล้วกับไอ้หมู นี่ตื่นแล้วอารมณ์ดีครับเล่น หมูนะ วันนี้ก็นอนกับปีอุ๋งอิ๋งก็ทั้งวันเลย ก็ไม่สนใจแม่นางเลยวันนี้ นะก็ไม่สนใจเลย หืม หมูกี่ตึงมา หืม อะหมู น้องอยู่ยัง หืม วันนี้เป็นวันพักผ่อนครับ นอนกันสองคนพี่น้องเต็มอิ่มเลยวันนี้ ไม่มีไก่กวนครับ ตื่นมาอารมณ์ดีเลยน้องยังไม่หิวใช่ไหม หมูมันยังไม่หิวครับนี่ นี่ นะนะ เดินแบบ ทำ ทำเลย อืม หมูทำอะไร อืม วันนี้อยู่กับพี่อุ๋งอิ๋งทั้งวันเลยอ่ะอารมณ์ดีไหม อ่ะกี่ตึงยังอืม อ่ะกี่ตึงยัง ก็เตรียมรถตู้วันหยุดนะครับวันนี้ก็พักผ่อนกันทุกคน กินข้าวกินปลาได้จัดกาอ้ามุมพักผ่อนกันครับ นี่ก็แดดร่มลมตกก็หนังคุยกันบ้างอะไรกันบ้างครับ ส่วนไอ้หมูมันนอนหลับทั้งวันตื่นมามันอารมณ์ดี วันนี้อารมณ์ดีเลย หืม ร้อนไหมหมูวันนี้ร้อนไหม นะน้องร้อนไหม น้องร้อนไหมวันนี้ นี่ นี่นี่ หมูบายใจเป็นพิเศษเลยวันนี้โอ้ย <laughs> นี่มันเอิดกับลุงเดียดูโอ้ย ดูนั่นมันงับนะกับลุงเดียน มันเอิดนี่ มันเอิดไอ้หมูมันเอิด ไปเที่ยววะ ไปเที่ยวไหม น้อง ถึงเวลากินยาน้องยังอันนี้ถึงเวลากินยายังฮะ คิดถึงกันไหมวันนี้อะไม่ค่อยได้เจอหน้ากัน คิดถึงกันไหม อืม ดูกัน ไม่ใช่ว่าก็กันเลยนะครับนายนั้นก็เล่นครับ หมุนสามร้อยหกสิบองศาเลยครับ อืมอืม อืม วันนี้อารมณ์ดีเป็นพิเศษเว้ยอ่ะ อืม คิดถึงแม่นางไหมวันนี้อ่ะคิดถึงไหม มันเอิดได้ไหมอ่ะมันเอิดมันเอิดมันเอิดอืมอืมมันเอิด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  อืม อืมอืม อืม เนี่ยมันมา เนี่ยมันจะเล่นไกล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 พอ ถึงข้าลงเดียวปุ๊บมันก็งับยอกปุ๊บทันทีครับเนี่ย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 นี่แหละนี่แหละ คือเขาชวนเล่นนั่นนะครับ เขาชวนเล่น นี่ <laughs> ดูครับ ไม่ยอมเดิน แต่ว่าเล่นกระดึบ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 สไลเดอร์มาเลยสไลเดอร์มาเลย น้องสไลเดอร์มาเลยเหรอวันนี้ อืม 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 อืมแต่ไม่อ่า ก็ไม่ได้ไปไหน ก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้ไปไหน ยังไม่ยึดกับดูยังไม่ยึดหมุนเวียนรอบรอบรอบดูครับ <laughs> อารมณ์ดีครับวันนี้ อารมณ์ดีเป็นพิเศษเลย อ่ะ อ่ะ อืม วันนี้ไม่ร้อนเท่าไรนะครับ มีลมนะครับตะกี้ก็ บุญเอลได้เอาวาวขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปของบุญเอลได้ครับลุงเดียเป็นคนใต้ให้บุญเอลแล้วแต่ซีเอสนะครับ แต่ว่าด้านบนลมมันน้อยครับ ปล่อยไปได้พักหนึ่งครับ เข้าไปดูในคลิปนะครับว่าจะมวนมันหาขนาดไหน สุดยอดอยู่แล้วครับกล้องบุญเอล เนี่ยครับลุงเดียพอถ่ายคลิปมาให้บุญเอลเซตการเนี่ยเดินมา หนังเฝ้าจมูกครับ อารมณ์ดีมู่อ่ะ อย่านะอย่านะอย่านะเห็นไหมครับเขารู้เรื่องไงนะ อย่าเด็ดขาดนะ นะน้องนะไม่เอานะถอยมา ถอยมาเลยอย่าไปยุ่ง ถอยมาเลยน้อง อย่านะ อย่านะ ดูแต่ตานะมืออย่าต้องนะเออดูแต่ตาได้ เออ เออดูแต่ตา นะ ดูแต่ตามืออย่าต้องอีกแล้วอีกแล้วน้อง ไม่ฟังไม่ฟังนะ ดู อย่านะ <laughs> รู้เรื่องครับรู้ความรู้ภาษา อืม อืม โอ้ยไปมองกัน พอกันใจเปิดรถครับเขาก็เลยแอบไปนั่งมอง
อุ้มดอกมันนะ
อืม พอดีพอเอกไปขุดกระปูนครับ นาห้า ขุดตามในรูนะครับ พอมันหน้าแรงแล้วครับปูมันจะอยู่ที่ในรู ปูหน้ากับมันครับช่วงนี้ ก็ไม่ผ่าหมูเหรอก็ไม่ผ่าน้องเหรอ ตะกี้พี่อุ๋งอิงจะมาอุ้มก็ครับแต่ว่ามันหนัก อุ้มไปไม่ไหวแล้วครับ มู่เลยเกอเลย <laughs> นั่งมอง <laughs> นั่งมองก็ไปกัน เอากับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอัปเดตตอนเย็นให้ดูว่าหมูอ้วนมันทำอะไรอยู่นะครับ อารมณ์ดีเป็นพิเศษ อย่าลืมติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ แต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ เป็นกำลังใจกันเล็กๆน้อยๆกับทีมหลังบ้านครับ ขอบคุณ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ป้านาง เอฟ ซี ทุกคนครับ ขอกันใจเอ่ยไม่เต้าได้เอ่ยกับทุกทุกคน ที่ไม่ได้เอ่ยด้วย ที่ติดตาม ให้กำลังใจกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม